สวัสดีครับ มื้อนี้ เช้านี้พากินลาบหมูครับ <coughs> ลาบหมูซื้อมา ก็คิดอยากกินลาบหมูอีหลีบ่ได้กินมาหลายมื้อนะลาบหมูสุกนี่ นี่ผักกับครับผักกับ มีบักพริกพร้อม นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซื้อมาสิบบาทนี่นี่รับลาบหมู กินไปก่อนครับ กินแบบ พออยู่พอกินไปก่อน บ่ได้เอาแบบ หรูหราดอกครับธรรมดานี่แหละครับ กิน พอมีพอกินไปมามาครับกินของกันเช้านี่ ครับ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง นึกว่าสิบ่เห็นสิตั้งขันโตก ใกล้หลาย ใกล้กล้องหลายก็ย้านบ่เห็นนะคันงับเข้าไปจักหน่อยก็ได้ย้านบ่เห็นหมด บางคนก็ว่าโอ้ยนายอันไทยเห็นแต่ เห็นแต่หน้าบ่เห็นหัวเต็มว่าซั่น มันตั้งกล้องมันตั้งใกล้โพด มันก็เลยเห็นบ่เต็มหัวมันก็เลยเหลียวบ่เห็นผม มันเห็นตั้งแต่หน้าผากกับหน้ากับปากคนนะครับ คันมัน เบิ่งบ่ดีก็ ขออภัยหลายครับ เพราะว่ามันตั้งกล้องมันตั้งใกล้ มันเลยเห็นหน้าบ่เต็ม ลาบหมูก็ซื้ออยู่ร้านนั้นอยู่ย่างตลาดครับ ร้านขาย อาหารตามสั่ง จักเนื้อหมูเขาซื้อนำรถหรือมัน ซื้ออยู่ร้านหมูอินเตอร์เบิดแล้ว มาเฮ็ดขาย มันก็บ่มีหนังมันหรอกครับ บ่คือจั่งเขาไปกินนำงานบุญงานบวชเดะ มันก็มีแต่เนื้อมัน เขาเจ้า สับให้มันละเอียดนะครับ บ่มีหนังเครื่องในมันบ่ครบ เมื่อคืนตีแม่ค้าว่า ไปซื้อ ซื้อลาบหมู เอาที่กินแล้ว ซื้อกินตั้งเมื่อคืนนะมันกินมันเหลือ เลยกินบ่หมดเลยเอาไว้กินช่วงมื้อเช้ามานะครับมื้อเช้ามาก็เลยมากินต่อ ก็เว้ากับตีเพิ่นอยู่เรือนว่า เป็นหยังคือออกรสหวานหั่น โอ้ออกบ่ออกรสหวานดอกออกออกส้ม เพิ่นว่าเพิ่นใส่บักนาว แม่ค้าเพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นหยังคือบ่บอกที่แรกก็มามักรสส้มนั่น ผมก็บ่อยากตีเพิ่นเนาะแต่ว่า เพิ่นก็เลยเอาผงชูรสมาให้ผม เลยเพิ่นเลยเอาผงชูรสมาใส่ให้ เพิ่นก็เลยว่าเอาผงชูรสตัดเอาว่าซั่น ตัดความส้มเอาว่าซั่น เทผงชูรสใส่เพิ่มอีกมื้อคืนช่วงมื้อคืนเนาะ ตอนนี้ยังกินได้อยู่ ไอ้บัดนี้มันบ่บ่บ่สมปานใด แม่ค้าคนจังหวัดยโสธร เขาเจ้ามาเปิดร้านอาหารตามสั่งนั่น เขาเจ้าขายดีในช่วงยามเที่ยงๆนะ คนหลายๆครับ ก็จอดรถเต็มข้างทาง <coughs> ช่วงสงกรานต์เนาะ คนสิกลับมาบ้านคนอยู่กรุงเทพสิกลับมาบ้านกาฬสินธุ์เนาะเขาเจ้าขี่ผ่านอำเภอยางตลาด ผมเห็นว่าเขาเจ้าจอดรถเต็มซากลากอยู่หน้าร้านขายตำบักหุ่งขายปิ้งไก่ อยู่ในอำเภอยางตลาด ช่วงสงกรานต์วะที่ผ่านมา ก็อยากจอดรถพากันซื้อตำบักหุ่งซื้อปิ้งไก่กินนะเต็มซากลากอยู่ ก็เล่นน้ำบ่ได้ดอก สงกรานต์กาฬสินธุ์บ้านผมปีนี้ก็ดี ก็บางคนก็เขาเจ้าก็เล่นอยู่ดอก เล่นพอ เล็กน้อยไปซื่อ มันมีช่วงโควิดมามันคึกคื้นบ่ค่อยบ่ค่อยได้ งานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ผมปีนี้ก็ยังใครยังจัดอยู่ คนไปเที่ยวอยู่แต่ว่าก็บ่คึกคื้นดอก พองานกาชาดเสร็จเรียบร้อยก็ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเคลื่อนของหนีแล้วย้ายของหนีทันที บ่ค่อยคึกคื้น ของก็บ่ค่อยหลาย แต่ว่าแถวด้านสารคามกับปีนี้ บ่ได้จัดเลย งานกาชาด แต่กาฬสินธุ์ผมจัดปีนี้ <laughs> ก็กินไปซื่อครับ เหลือมากอะ กินออกมาก็จ่งไว้กินบ้าง ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปนิดนึง เราก็บ่ได้กินแบบฟุ่มเฟือยบ่ได้กินบ่ได้กินแบบ อาศัยแบบ บ่ได้ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยนะครับ เออพออยู่พอกิน ก็บ่แม่นคนแบบ กินแบบเหลือทิ้งขว้างจั่งซี้นะครับผมบ่ได้เฮ็ดแนวนั้น คันกินบ่หมดก็ห่อมากินบ้านอย่างเดียว มื้อเช้าเขาต้องอุ่นเดะน่ะ อุ่นซะก่อนจั่งสิกินได้ แต่กี้แม่ผม แต่สมัยแต่เด็กน้อยเนาะ กินเนื้อหมูนี่สิฮาก หัดกินมาจนชินจนสิจั่งสิว่าแซ่บได้ คันประเภทอั่นคนบางคนกินบ่เป็นเนาะสมัยเด็กน้อยเนาะ มันบ่ชินปากก็กินน้ำมันคันพวกเนื้อหมูมันมันพวกหนังมันน่ะที่มีน้ำมันกินเข้าไปแล้วมีแต่สิพวนท้องแต่สิฮาก ถ้าผมกินไส้กรอกหมูแท้แท้แต่กี้ก็สิพวนท้องก็สิฮากคือกันเดะ สมัยผมเป็นเด็กน้อย แต่ว่าเมียผมเลาหัดให้ผมกินอยู่แต่ว่ากินมาจน จนสิกินเป็นแล้วล่ะใหญ่ขึ้นมาก็ เออเริ่มกินเป็นแล้วนะก็ว่าแซ่บ สมัยตะกี้เนี่ยเอ้ยกินเข้าไป <laughs> มีแต่สิพวนท้องเลยกินของมันๆพวกไส้กรอกหมู แต่ว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผมเนี่ย เพิ่นกินแต่หยังหัวกินแต่ป่นปลาแกงกับอ่อม ของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมักกินของแนวจั่งซี้ครับเพิ่นบ่ค่อยมักกินของทอดของ มันๆปานใด ประเภทของมันๆซุมของทอดพวกเนื้อหมูจั่งซี้เลาบ่เขาเจ้าบ่ค่อยกินปานใดคือว่า แต่มักเขาเจ้าสิกินพวกปิ้งปิ้งปลาปิ้งหยัง แต่กี้ผมก็ไป หาปลากันอยู่ทุ่งนา คนชาวบ้านเดียวกันพาไปหาครับ ผู้เขาเจ้าเป็นรุ่นพี่ผมนะเขาเจ้าเกิดก่อนผม ต้องไปก้นแง่ก้นหยังก็ไปนำเขาเจ้าคือกันเดะ ไปนำคนไทบ้านเดียวกัน ยามเขาเจ้าพาชวนไปผมก็ไป ไปก้นแง่ขุดหนู ช่วงหน้าแล้งนี่แหละขาดบ่ได้แท้ละขี้กำปอมแต่เดี๋ยวนี้ผมขี่รถไกลไปไกลมานี่ผมมันผมอยู่เรือนนี่ ผมก็เห็นเขาเจ้าไปเกาะของขี้กำปอมนะครับ อีหลีเด้ผมบ่ได้เว้าเล่น ผมบ่ได้เว้าเล่นเด้เขาเจ้าเอาไม้ยาวๆไปข้อง ไปหยอดใส่หัวมันนะไปข้องใส่หัวมันน่ะเขาเรียกของขี้กำปอม โอ้หลายซุมื้อนี้เขาเจ้าก็หาอยู่เด้ ช่วงเดือนเมษายนนี่นี่เดือนพฤษภาเมษานี่หาหลาย ขี้กำปอมนี่ ถ้าผมออกไปข้างนอกไปนอนแขนอุ้ยข้างนอกอยู่แถวๆนี่ผมก็เห็นอยู่ ขี้กำปอม มันก็มาส่องเบิ่งผมอยู่ มันเกาะมันต้นไม้นี่อยู่แถวหน้าบ้านผมอยู่ทุ่งนาเนี่ย ตะกี้ผมก็กินเป็น บ่ได้กินมาโดนแล้วครับ ขี้กำปอมขี้เดียดแล้ว บ่กล้ามาฆ่ามันกิน บ่กล้าฆ่ามันเลยล่ะ แม้แต่กบก็ช่างแต่ว่า ตะกี้เคยฆ่า ตะกี้เนาะ มันสิจำได้ว่ามันสิเคยฆ่าอยู่บ่ จั่งใดล่ะผมก็ จักลืมคือกันแต่ว่าก็บ่ได้กินโดนเด้กบก็ขี้เดียดคือกัน ซุมกบนี่ อันพวกประเภทซุมอึ่งแฮ่งตกไกลเลย แต่ว่าเห็นเขาเจ้ากินก็เป็นตาแซ่บอยู่ว่าเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดกินเนาะพวกต้มอึ่งเนาะเขาเจ้าอั่นใส่อันนั้นไหมครับใส่ใบใบม่อน ใส่ใบม่อนใบม่อนนะ มันก็เป็นตาแซ่บคือหยังเขาเจ้าว่าแต่ว่ามันมันมัน เห็นเขาเจ้าเว้าให้ฟังมันแซ่บอีหลีคันใส่ใบซุมมื้อนี้ พวกต้มอึ่งพวกต้มไก่เนาะต้มไก่บ้าน ตะกี้มันไปหาน้ำทงหน้า ซึ่งเนี่ยผมไปขุด ช่วงนี้มื้อแลงช่วงบ่ายสี่โมงแลงมันก็เข้าไปในรูแล้วมันมันสิอุ่นรูไว้ เราก็ไปกลน ช่วงบ่ายสี่โมงแลง เนี่ยมันหากินฮอดบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมงเนี่ยครับ เป็นบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมงไปแล้วมันก็เริ่มเข้าไปในรูแล้วมันก็เข้าไปอุ่นในรูมัน แต่ว่ามันแง่แท้ซุมื้อผมก็บ่กล้ากิน บ่ได้กินมาโดนขี้เดียดคือกัน จนบ่กล้ากิน ถ้ากินกับปลอมก็บ่กล้ากินแล้วขี้เดียดแล้วบ่บ่ บ่ได้กินมาโดนน่ะ บ่บ่คิดอยากอยากกินเลยล่ะ ซุมขี้กำปลอม ช่วงแดดออกนี่ขี่รถตากแดดเนี่ย มันหา คันเขามาพักในร่มแล้วนี่มันหาง่วงนอนเด้ครับ แต่ว่าคนขี่รถตากแดดดูนี่ซุมื้อนี่ก็เร่งน้ำเหมือนกัน อยากกินแต่น้ำมันแฮ่งกินน้ำเย็นแฮ่งเร่งน้ำ แฮ่งกินน้ำดู มันขี่รถตากแดด ช่วงหน้าร้อนช่วงจั่งซี้ครับช่วงเดือนเมษา พฤษภาเนี่ย มื้อวานก็ฟ้าครึ้ม ฝนสิตกก็บ่ตก ทำเป็นครึ้มๆแต่ว่ามันตกดีมันทางสารคามเด้อว่ะ ซุมื้อนี้ ตะกี้มันหามันคือแล้งเด้อว่าซุมื้อนี้ฝนก็ยังมาดีแท้ทางสารคามจนน้ำท่วม <laughs> แม่น้ำชีเขาเจ้านะมันเชื่อมต่อไปทางพุ่นเนาะ ขึ้นไปฮอดทาง โซน นั่นบ่มันขึ้นไปทาง ร้อยเอ็ดบ่ผมบ่แน่ใจ แม่น้ำชีแถวตำบลท่าขอนยางสารคาม น้ำท่วมซุปี แต่ว่าปีกายปีก่อนนี่เขาเจ้าก่ออิฐเด้ เขาก่ออิฐข้างข้างข้าง ข้าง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 แม่น้ำชีน่ะอยู่ตำบลท่าขอนยางอะน่ะ เขากันน้ำท่วม เขาเจ้ามากันน้ำท่วมฝั่งนั้นพี่ จั่งซี้นะครับ ก็ก่ออิฐเฮ็ดเป็นกำแพงนะครับ เฮ็ดเป็นกำแพงขึ้นมา ให้มันสูงๆขึ้นป้องกันน้ำไหลทะลักเข้าไปในตำบลท่าพันย่าง แต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางทางทิศใต้เนาะฝั่งทางพี่ บ่ได้ก่ออิฐเลย บ่ได้ก่อกำแพงเลย ว่ามันหาน้ำน้ำท่วมคักอยู่เด้ ตำบลท่าพันย่างผมเห็น ช่วงปีกายนี่ท่วม ท่วมคักเลยล่ะมันเถอะท่วมไหลทะลัก เข้าไปจนเข้าไปในหมู่บ้านคนเลยเนี่ยแถวอ่า อิหยังก็เอิ้นว่า แถวหมู่บ้านดินดำหรือหมู่บ้านหยังแถวไอ้ ตำบลท่าพันย่างเนาะ แถวหมู่บ้านในแถวนั้น น้ำท่วมหลาย แล้วเอากระสอบทรายไปกั้นไว้ก็เอาบ่อยู่ ซุมมันถนนชั้นล่างใต้สะพานก็ท่วมเว้ย ผักนี่คล้ายๆผักอีตู่ครับใบมันแต่ว่าผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผักอีตู่ คล้ายๆใบโหระพา แม่ค้าแถมมาให้ แม่ค้าอั่นเพิ่น ให้กินกับให้กินกับลาบหมูล่ะซื้อลาบหมูกินอยู่ร้านเมื่อคืนนี่ ก็เลยบอกเพิ่นห่อมาใส่ถุงให้ เลยบอกเพิ่นห่อใส่ถุงให้เอาไว้กินบ้าน กินบ่หมด ลาบหมู ขับรถส่งคนก็ ว่าสิขับรถส่งคนอยู่สารคามก็บ่บ่ได้จักคนเมื่อวานนี่ บ่มีคนขึ้นรถ มื้อนี้ยังเข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์ครับ ได้เป็นบางมื้อ แล้วแต่หมาน ผู้โดยสารบางคนนี่ <coughs> สองสามคนโอ้ยสิมาอัดซ้อนสาม มันขึ้นไปบ่ได้แล้วมอไซค์ผมสนุกได้วางสิเลย <laughs> สามคนเลยไหม มีแต่ผู้ใหญ่ บางคนก็ทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกสามคนสี่คน แต่ผมก็ ก็เคยเพิ่นขึ้นด้วยว่านั่งใส่มอไซค์ผมไปเลย ลูกสองคน ลูกคนหนึ่ง กับพ่อกับแม่ รวมเหมือนเป็นสามคนเนาะ นั่งมอไซค์ผมไปผมเอาค่าน้ำมันไป ว่าสิคุ้มบ่คุ้มก็คิดพิจารณาเลย ไปส่งฮอดขอนแก่นก็ไปส่ง ระยะทางห้าสิบกิโลคิดเบิ่งอะ เอาน้ำแค่สามร้อย สามสี่ร้อย แต่ว่า จั่งใดก็ ต้องเอาค่าน้ำมันไว้ก่อนล่ะ จักร้อยหนึ่ง <laughs> อย่างเหลือก็สิเหลือมาบ้านจัก สามร้อยก็ยังดี มอไซค์ Honda Wave นี่ ผมขี่ไปขอนแก่นนี่ห้าสิบกิโลนี่บ่ได้พักเลยเด้อ ขี่ไปฮอดบขสเลยไปส่งคนถึงบขสขอนแก่นเลย ผมสิเล่าเรื่องราวให้ฟังเนาะ สิเชื่อผมบ่ซั่นล่ะ รับจากอำเภอยางตลาดเนี่ย ไปขอนแก่น ระยะทางนี่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดกิโลคิดเบิ่งเกือบ เกือบหกสิบกิโลเลยล่ะ บ่ได้พักเลยเด้อไป จนฮอดพุ่นเลย ผมผมไปส่งคนน่ะ แต่ว่าดีอย่างเดียวคือไปส่งช่วงช่วงหน้า หน้าหนาวสิดี อากาศมันเย็นถ้าไปส่งคนต้องไปแต่เช้าครับ ไปช่วงเที่ยงๆซี้นี่คันแดดร้อนน่ะมาถึงถึงช่วงหน้าร้อนเนาะช่วงเดือนเมษาพฤษภาจั่งซี้บ่มีไผอยากหมั่นขับรถรับจ้างครับ แม้แต่รถสามล้อแท้เขาเจ้าก็บ่ค่อยหมั่น เขาเจ้าคร้านคือเขาเจ้าว่ามันมันแดดร้อนจั่งซี้ ไปไกล ย้านยางรั่วกลางทาง มอเตอร์ไซค์อย่าว่าบ่รั่ว ส่วนมากสิรั่วล้อหลังครับ เว้าซื่อ ล้อหน้าสิบ่ค่อยรั่วเลยล่ะ เพราะว่าขี่รถตากแดดนี่แฮ่งไปไกล แดดร้อนๆนี่แฮ่งมีโอกาสที่ยางรั่วง่ายเลยล่ะ คันขี่รถตากแดดร้อน ยางล้อหลังนี่สิรั่วก่อนนะ ของผมเจอมาหลายเที่ยแล้วปะ อาทิตย์ละอาทิตย์ละเที่ย สองอาทิตย์ปะทีหนึ่งก็มีบางเที่ย มันแดดร้อนเนาะมันขี่ไกลเนาะยางก็รั่วง่ายคือว่า มอเตอร์ไซค์ Honda Wave ยางมันมันบาง มันบ่คือจั่งมอเตอร์ไซค์ Honda คันใหญ่ๆ อันพวก Honda คันใหญ่ๆนี่มันไคอยู่นะครับมันมันล้อยางมันใหญ่มันหนา มันก็ คือว่าล่ะมันมันบ่ค่อยรั่ว มันมันขี่ทางไกลได้เด้ซุมนั้นครับแต่ว่าผมก็อยากได้อยู่แต่ว่าบ่มีเงินซื้อ โอ้ราคาแปดเก้าหมื่นบ่ไหว <laughs> บ่มีปัญญาซื้อเงินสดเด้ ซื้อแต่เงินดาวน์ อันนี้ก็บ่ได้ขอน้าบ่ได้ขอหยังเด้นี่ ก็หาเงินเสียงวดรถเอาเองผม บ่ได้ให้น้าให้พี่น้องซอยเลย ขับรถรับจ้างได้เงินจักมื้อละร้อยก็เก็บเอา เสียค่างวดเดือนละ พันเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท อย่างขี้ร้ายหาเงินจักสิบมื้อก็สิได้อยู่ ก็สิได้อยู่พันหนึ่งแหละ ขับรถส่งขับรถส่งคนนี่มันได้อยู่แล้วครับมื้อละมื้อละสองร้อยนะ สองร้อยสามร้อยจั่งใดก็ได้อยู่แล้วแต่ว่า แล้วแต่เราสิมันนะ แต่ว่าคันแดดร้อนร้อนจั่งซี้แล้วบ่ค่อยมันแล้ว นอกจากส่งใกล้ใกล้เอาถ้าสองสามกิโลส่งเป็นยี่สิบสามสิบกิโลนี่สิบ่อยากไป มันแดดร้อนครับมันก็บ่ไหว ย้านยางรั่วกลางทาง แล้วมาใส่ยางจั่งซี้มาใส่ยางมือสองบัดนี้ยาง ยางนอกล้อหลังบัดนี้ ผมสิเว้าเรื่องราวให้ฟังเนาะ ส่วนมากซื้อแต่ยางนอกมือสองอยู่แถวใกล้ใกล้บ้านนะเขตอำเภอยางตลาด ซื้อใส่เส้นละห้าสิบบาทยางนอก ยางในเขาเจ้าก็ขายแค่เส้นละสามสิบ แต่ว่ายางนอกคันยางเส้นนี่เส้นละร้อยเดะ คันเราบ่ซื้ออยู่ ร้านนี้ก็ต้องไป ไปร้านที่เขาปะยางรถมอไซค์ เขาอาจสิมียางเก่าเก็บไว้ให้ซุมยางมือสอง เพราะว่าเขาเจ้าถอดออกจากพวกซุมวัยรุ่นนะครับ มันก็กลายเป็นยางมือสองแล้วบัดนี้ เขาเจ้าก็ขายต่อให้เราได้อยู่ เขาเจ้าก็ขายให้เส้นละร้อยแต่ผมก็ซื้อของเขาเจ้าอยู่หรอว่า บางร้านก็บ่ บ่ทนปานใด ใส่ได้ ขี่ได้บ่พอสองอาทิตย์ก็รั่วอีก บางร้านก็ด้านบางร้านก็ยางสภาพบ่ดีมาขายให้เรา มาหลอกขายเอาเงินเราก็มี ซื้อเส้นละร้อยยางนอกมือสอง ก็มันรั่วกลางทางมอไซค์ผมมีแต่จูงเข้าร้านปะยางอย่างเดียว ก็ต้องถามเขาเจ้าเบิ่งเอาว่ามียางนอกมือสองขายบ่ <laughs> ผมต้องถามเบิ่งเอาแต่ว่า เขาขายเส้นละร้อยก็จำเป็นต้องซื้อนำเขาแล้วเพราะว่า เฮ็ดจั่งใดยางนอกเรามันแตกเนาะมัน ยางนอกมันสอดอะ <coughs> เริ่มกินให้มันหมดกันครับ กินแล้วพริกดิบไปนี่ ข้าวเหนียวหมดก็ เริ่มกิน ลาบหมูมันหมดกัน นั่งคุยให้ท่านผู้ชมฟังซื่อครับ ให้ท่านผู้ชมแก้เหงาแก้เซ็ง เราจะว่านั่งกินซื่อบ่คุยว่าหยังบ่สนุกอีกแหละ <laughs> บางคนมันก็สิมักเบิ่งในด้านของความคุยเฮานำนั่นล่ะครับ เขามาเบิ่งช่องเฮา คันกินไปแล้วบ่เว้าบ่หยังก็คนเบิ่งก็เหงาก็บ่เป็นตาเข้ามาเบิ่ง มันก็ก็แม่นอยู่ดอกครับ ความคิดของเพิ่นเนาะมันอาจสิคิดไปจั่งซี้ก็มี เฮาก็ต้องเฮ็ดมีสาระมีหยังไปนำล่ะเฮ็ด YouTube แต่ว่าบางคลิปผมก็บ่มีสาระปานใดดอก ส่วนมากก็มีแต่การ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำการกินอย่างเดียวส่วนหลาย เออไงก็ขออภัยหลายๆครับเออ บ่ถูกใจท่านผู้ชมก็เลย ก็คนมันคือว่าเด้อ งบประมาณมันน้อยต้นทุนน้อย อาจจะเอาดีแบบคือคนอื่นก็ มันก็เป็นไปยากอยู่ ค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ มันบ่คือจั่งช่องคนอยู่ในเมืองกรุงเทพเด้เพราะสิเฮ็ดแบบกินอาหารหรูหรา <laughs> อันซุมคนมีเงินเนาะ กินอาหารบ่แม่นแค่เมนูเดียวหลายๆเมนูเต็มโต๊ะอยู่หั่นน่ะเขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็มีเงินลงทุนเขาเจ้าก็ได้กินแซ่บได้กินแบบหรูหราก็เฮาคือว่าน่ะ พวกเฮ็ดช่อง YouTube อยู่ในเมืองกรุงเทพนะครับ แต่ว่าเฮามันคนอีสานเฮาก็เออกินแบบ เราได้กินแค่ก้อยเนี่ยได้กินแค่ลาบก้อยก้อย กับ พวก ซอยจุกับลวกเนี่ยส่ำนี้ก็ห้วยก็ถึงว่ามันส่ำนี้ก็คักพอแรงแล้วครับ แถวบ้านนอกบ้านนาเฮาแถวภาคอีสานเฮานี่ ถือว่ามันธรรมดาแล้ว เฮาก็เฮ็ดแบบพออยู่พอกินแหล้วครับผม นะ <coughs> เอาเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับจังได๋ก็ ฝากไว้แค่นี้แหละอันนี้ก็เซาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันสิยาวโพดเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ แล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ เออคลิปนี้ก็สิลาไปแล้วสวัสดีครับผมเนาะ ขอให้มี